รับแบบไหนดีคะแม่จ๋า
มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
หลวงพ่อครับจากที่มีข่าวเนี่ยพระเกจิเนี่ยซุกเมียเป็นเวลานานกว่าสิบปีเนี่ยจนชาวบ้านเอือมระอาเนี่ยอย่างเงี้ยมีความผิดยังไงบ้างและหลวงพ่อมีความคิดเห็นยังไงครับ
ในหนังสือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ที่หลวงพ่อพุทธทาสแต่งไว้เนี่ย เขาบอกว่านักบวชซ่อนดาบไว้ในจีวร ก็มีแต่จะบาดตัวเองสักวันหนึ่ง ซ่อนอยู่ได้ช่วงแรกๆแต่หลังก็ต้องมีชาวบ้าน ต้องขอบใจชาวบ้านที่ เป็นผู้ทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองศาสนา เอาแต่ทนุบำรุงอย่างเดียวนี่ ไม่พอ มันต้องช่วยกันปกป้องคุ้มครอง ถ้ามีใครทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย ต้องออกมา ขับไล่ยังไงก็ว่าไป ต้านทานไม่ยอมรับไว้ในคณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็เหมือนกัน ถ้ามี พวกที่ เอาดาบซุกไว้ในจีวร ก็ต้อง ลื้อจีวรออกเห็นดาบ แล้วก็จัดการ เสีย อย่าให้ อยู่ทำลายได้ต่อไป แล้วก็ คนไม่ซุกธรรมวินัยไว้ในจีวรแต่ดันไปซุกดาบ สีกาอะไรไว้ในจีวรเนี่ยต้องถือว่าแย่และสีกาเองก็ ต้องบอกว่า ไม่คิดทนุบำรุงศาสนาบ้างเลย ทำตัวทอดสะพาน ให้เขาย่ำยีพระธรรมวินัย ต้องบอกว่างานนี้มันก็เหมือนกับโบราณว่าแหละผีเน่าก็ลงผุ ถ้าฝ่ายหญิง รู้ว่ามันผิดแล้ว ไม่ควรจะสืบทอดความผิดต่อไปจากหนึ่งเป็นสามจากสามเป็น สี่ห้าปีถึงสิบปีเนี่ย ความคิดเรื่องปกป้อง คุ้มครองพระศาสนาไม่มีอยู่ในสมองของผู้หญิงคนนั้นเลยสีกาคนนั้นเลย จึงต่อยตัวทอดตัวไว้ อาจจะเห็นรายได้ผลประโยชน์ ที่คนห่มเหลือง ยื่นให้ ก็เลย ปิปาก ไม่ออก คอยรับประโยชน์ ไปเรื่อยๆแล้วก็รับความสุขทางเพศไปเรื่อยๆ เอาละยังไงก็ตาม เลวชั่วบาป เหมือนใบบัว กับช้างตายเนี่ย มันปิดกันไม่มิดหรอก สักวันหนึ่งก็ต้อง เกิดมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นรายต่อไป ทั้งโยมผู้หญิง ทั้งพระ จำเรื่องนี้เป็นบทเรียน วันนี้ความชั่วยังไม่ปรากฏ ตอนทำนั่นน่ะท่านบอกว่าความชั่วนี่มันหวาน เหมือนยอดไม้ เก็บยอดลงมาหวาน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 แต่ถึงรากเมื่อไหร่ พิษมันจะออก พอพิษออกมาก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วล่ะ ถ้ายังจะหมกดาบไว้อีก แต่เนี้ยดาบจะเฉือนเอาแล้วล่ะ ระวังพระคุณเจ้าทั้งหลาย อย่าให้ดาบมาเฉือนเอาที่หลังเลย ซุก ความดีบารมีไว้ในพระเหลือง จะปลอดภัย กว่าซุกสีกาซุกดาบไว้ในจีวร เจริญพร